สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ พญาคังคากนะครับผมพี่น้องครับ วันนี้เราจะเข้าไปชมด้านในของพญาคันคากดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยว ตอนนี้น้อง เดินนำไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปชมพร้อมๆกันเนาะ ไปกันเลยครับ ผู้คนก็มาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าขึ้นไปข้างบนนะครับ เดินไปชมพญาคันคากยักษ์นะครับ สวยงามนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับการเที่ยวจังหวัดยโสธรนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ
อืม
ไปเราเข้าไปเลย ขึ้นเลย
อ่า
ไป
เชิญค่ะ ไปพญานาคมาแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูปกติลงชื่อผู้เข้าชมค่ะ ลงชื่อคนเดียววงเล็บจำนวนก็ได้นะคะ ถ้ามาพร้อมกัน สะดวกพอมีเวลา 10 นาทีเรามีหนังสั้นให้ดูนะคะ เป็นตำนานเกี่ยวกับพญาคันคาก ว่ามีที่มาอย่างไร
10 นาทีแล้วครับ
ค่ะ 10 นาทีในการชมจะเป็นเรื่องเดียวกันกับที่เป็นตัวหนังสืออยู่ด้านข้างค่ะ
ตรงไหน
แต่เราถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสั้น 10 นาทีด้านนี้จะมี 14 ที่นั่ง
ตอนนี้ฉายแล้วยัง
สะดวกถ้ามีเวลาก็เชิญได้
ยังไม่ฉาย
ก็คือจะฉายก็ต่อเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้าไปนั่งแล้วเพื่อที่จะชม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบน นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศด้านในขององค์พญาคันคากนะครับเนี่ย นี่มุมถ่ายรูปนะครับ มุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับเนี่ย ในส่วนของหน้าเคาน์เตอร์ก็จะมีการ รับรองนะครับ เกี่ยวกับโควิดนะครับ โควิด -19 เนาะ
3 เดือนช่วง
ไป เราเดินขึ้นไปกันครับ โอ้ข้างบนก็มีแอร์อย่างดีแล้วเนี่ย โอ้โห ก็มี เกี่ยวกับ พญาคางคกนะครับ
มีลักษณะคือหัวกบ ก็สิเป็นสีดำเบิดตัวเลย แต่ที่แขนกับก้นกบจะมีขอบสีขาว ลำโตข้างเทิงเป็นสีขี้เถ้า
อันนี้คือลักษณะคางคกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของพญาคางคกนะครับ โครงสร้างของคางคกเนาะ นั่นเนาะ ยายปวดขามากครับตอนนี้ <laughs> ยายกับพี่มุกปวดขามาก เป็นยังไงบ้างแม่ เมื่อยบ่
ปวดขาไม่เหนื่อยแต่ว่าปวดขา
ที่จริงก็มีลิฟต์อยู่นะเนาะมีลิฟต์ไหม
มีอยู่
มีลิฟต์อยู่นะครับแต่ว่าเราเดินไปเนาะ ในส่วนของชั้นที่ อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่นะ ชั้นที่2ที่3ก็จะเป็นส่วนของ บั้งไฟนะครับ บั้งไฟต่างๆพิพิธภัณฑ์บั้งไฟจำลองนะครับ บั้งไฟขนาดต่างๆก็มีเยอะนะครับเนี่ย
น้องมกถ่ายรูปตรงนี้นะ
เพราะฉะนั้นความผูกพันกับเจ้าที่เจ้าทางกับการต่อสู้ของชาวยโสธรจึงมีผลสืบยอดมาจากสมัยโบราณ จึงได้มีการนับถือ ผีแถน บรรพบุรุษเพิ่นพาเฮ็ด บ่เฮ็ดหมู่เจ้าก่อนจะลงไร่ลงนาใจสะดอกเคราะห์ไฟเด้อ ขอฟ้าขอฝนจากพญาแถน
มันเป็นหยังมันจังเป็นบุญบั้งไฟอันยิ่งใหญ่จังมีการสนุกสนานในบุญบั้งไฟนี่มันสิมีการม่วนมีการเล่นขี้ตมกันอันนี้ก็เป็นความสุขของการ ซึ่งเขามีความเชื่อว่ามันเป็นบุญที่ต้องการความสนุกสนานให้ม่วนเต็มที่ก่อนที่จะไปน้ำหลัง
โอ้ย
ประเพณีตรงนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นฮานบั้งไฟนะครับเนี่ย
ก่อให้เกิด หลายอย่าง หนึ่ง
ฮานบั้งไฟจำลอง
เกิดความสามัคคี
แม่เดียว
บุญบั้งไฟนอกจากบุญบั้งไฟแล้วก็ยังมีคณะฟ้อนคณะหยัง
แม่เดียว
ให้พี่น้องที่มาอยู่ ท้องมาเยี่ยมกลับมายามบ้านได้
เดี๋ยวเอาไหม
มาพ้อหน้าพบปะกันอย่างสนุกสนานประเพณีอีสานเฮานะครับ
เพราะนั้นทุกปีในบุญเดือนหกนี่ก็เลยสิพากัน เฮ็ดบุญบั้งไฟด้วยใจรักแต่ละคนเนี่ยเขาฮู้ว่าเฮ็ดบุญบั้งไฟนี่ตั้งใจ มีความพร้อม แล้วก็เล่นด้วยความสนุกสนาน
ตอนบั้งไฟ จุดจากฐานบั้งไฟ
ไปขึ้นไปข้างบนอีกไป
ทุกคนก็ลุ้นเฮ็ดจังได๋น้อบั้งไฟสิฮอด พญาแถน
ถ่ายไหม ถ่ายแม่กี่ถ่ายให้ เดี๋ยวเราพี่มุกกับแม่ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวบ่าวท๊อฟจะเป็นคนถ่ายให้เนาะ
ว่าสิมาจาก
มา ถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปกัน
ดีใจความทุกข์ความยากเขาเบิดเลย
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวคอยนับเองตัวหนึ่งสอง
ไอ้ฝนฟ้าตกลงมาตามฤดูกาลว่าสิได้ตัดไป
เอาใหม่หนึ่งสอง
แล้วถ้าฝนมาน้ำมาก็แปลว่านั่นคือความอุดมสมบูรณ์ของชาวยโสธร
นี่ไหมนี่ใช่ไหม อ่ะ หนึ่งสอง
ตามผู้เฒ่าผู้แก่ก็พาเฮ็ดกัน ลูกหลานชาวยโสธรนี่
อ่ะ
ตอนนี้เริ่มมีบทบาท
อันนั้นให้
มาร่วม
มุกเดียวแน่บัดนี้
ถ้าหากได้รับความเห็น
ยังไม่อยากไปลงฟองลงเฟซนะครับอ่ะ
ศึกษาเป็นยาวนาน
ให้พี่มุกถ่ายกับผู้บ่าวบ้างไฟเนาะเอาหนึ่งสอง
ก็อยากให้ลูกให้หลานนี่ได้สืบทอดประเพณีของเฮาให้ยืนยาวเท่า
อ่ะ
ให้ดำรง
ไปข้างบนครับทีนี้
หันคือหอนฉันเนาะ
ไป ขึ้นไปข้างบน หลับตาด้วยก็มี พี่มุกหลับตา โอ้ตกใจ นี่เป็นส่วนน่าเป็นชั้นสุดท้ายนะครับเนี่ย ยังไม่สุดท้ายเนาะ
จับมือแม่
นี่ก็จะเป็นส่วนของ ยุคประวัติศาสตร์นะครับเนี่ยแผนที่ยโสธรนะครับ แผนที่ของเมืองยโสธร ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเนี่ยของยโสธรเยอะแยะมากมายนะครับ พระธาตุกล่องข้อน้อยนะครับ วัดมหาธาตุเมืองเก่า พ่อสิงห์
ใช่ได้
ไปขึ้นไป ข้างบนจะเป็นจุดชมวิว นี่ก็จะเป็น พระนะครับ มาลัยข้าวตอกนะครับเนี่ยสาธุ ขึ้นยากบอก ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ในส่วนจะเป็นส่วนของปาก องค์พญาคันคากนะครับ ส่วนของปากเนาะ ส่วนของที่ กินแมลงนะครับ ตรงนี้ นี่ จุดที่3ที่เราจะไปก็จะเป็น พระธาตุกล่องข้าวน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ รอติดตามนะครับ
งามแท้ พญานาคเนี่ย ตายพญานาคขึ้นฟ้า
นี่คือส่วนของ ปากขององค์พญาคันคากนะครับ ส่วนนี้เนาะ เป็นจุดชมวิวนะครับ ตรงนี้
ไปลูกไปโอ้ลูกไปไหม เป็นไรสัตว์
ในจุดส่วนนี้ก็จะเห็นหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ พญานาคนะครับ พญานาคองค์ใหญ่ แล้วก็แม่น้ำนะครับ แม่น้ำบริเวณ สวน พญาแถนแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ดูความสวยงามนะครับ ดีบรรยากาศดีมากนะครับแถวนี้เนาะ แม่น้ำขนาดใหญ่นะครับเนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินขึ้นมาถึงจุด สุดท้ายขององค์พญาคันคากแล้วนะครับ